สวัสดีครับพี่น้องฮอดแล้วครับฮอดแล้วฮอดหน้างานแล้วครับตอนนี้ทีมงานเฮาตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ถึงแล้วบริเวณงานนะครับโอ้ยเขาจะปูสาดบักหลายเลยครับ <coughs> บุญพระเวทบุญมหาศาสตร์นะครับพี่น้องนี่ครับเวทีเราเนี่ยรถเครื่องปั่นไฟกำลังเข้ามาอ๋อก็เจ้ากำลังสีแห่บรรยากาศในงานพี่น้องครับเดี๋ยวนำหาเสียออกกับสีแหบก่อนว่าสิไปบ้านแม่ปริตานะครับไปเอาขนมจีนประเทศขนมจีนไว้กับน้ำยานะครับพี่น้องมาเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันคลิปนี้พี่น้องครับฮอดแล้วเด้อครับอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับแน่ฮอดแล้วฮอดแล้วครับท่าบ่อหนองคายพี่น้องกับหมอลำเพชรลำเพลินนะครับโอ้เขาเจ้าปูสาดไว้หลายอยู่ใครดอกมันเป็นเดินปูนพี่น้องนะครับเดินวัดเป็นเดินปูนถ้าปวดก็เรากำลังแห่แห่พระเวทเนาะเป็นบุญพระเวทบุญมหาชาติพี่น้องครับอยู่ในวัดนะครับสถานที่ก็กว้างขวางอยู่ดอกมองเบิ้งหมอลำนะครับกว้างขวางดีวันนี้อ๋อแดดแดดแดดนะครับบรรยากาศสดๆหน้างานนะครับนี่ครับใส่แล้วลูกน้อง
เต็มเลยเนี่ยอายะเนี่ย
สีแหบครับออกแม่ว่าสิพาไปเอาขนมจีนอยู่เฮือนแม่ปริศาสโอ้อันปะ
ปริตา
ปริตาโอ้ย
เออจักกิโล
ประมาณสิบกิโลแล้ววะเราเฮ็ดขนมจีนไว้น้ำขนมจีนสองหม้อครับขนมจีน
จากจากนี่ไปอำเภอเนาะบ้านเราอยู่อำเภอ
แมนประมาณเก้าโล
เอาพระเอกออกบ่เห็นดิ
แน่
เห็นแต่เห็นแต่สีแหบ
เราไปส่วนสีแหบก็บอกไปเอาเป็นหมู
ได้ได้ได้เด้ได้ได้ได้สีแหบมาแล้ว
เออเออ
แต่พระเอกออกท่านได้เห็นอยู่
เดี๋ยวถามแหบก็หูดอกบอกมันไปลุยโรงท่านอยู่ที่ไม่ลง
ไปไปเพราะว่า ลำโพงเรียบร้อยแล้ว
ไปลุยโรงท่านมาจาก
ไปเดินเดินเดินเอา
เออ แหบแหบแหบลำโพงเสร็จหมดแล้วนะครับพี่น้องแล้วหมดละเด้อเหลือแต่ข้านนาดึงขึ้นแล้วก็แล้วดอกบัดนี้ถ้าติดจอ แอล อี ดี ติดไฟแล้วก็แล้วครับ
มันแดดมัน
รถไฟพอยังไกลมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วเนี่ย
สีแหบสีแหบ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 บ่ได้ยินเสยโอ้ข้าแน่ข่อยมีนกหวีดมาพี่มาพี่บ่ได้ยินเสียงดังหลายเลยเอื้อนกันเอาเป่านกหวีดใส่เอามาพี่มาพี่ครับผลทีมไฟพอใหญ่ไก่กำลังสิลงทางผลนะครับวันนี้ก็ไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับไปไปบ้านแม่ปริตา แล้วว่าไปอันน้ำกระปุ่นสองหม้อ
ไปกับไปตัว
กับกระปุ่นออกเด้แล้วว่าส่วนแหบกับออกไปน้ำแล้วว่าไปเอินปะไปน้ำหาบอกออกก่อนพี่น้องบัดนี้ฮอดละเด้อครับฮอดละเด้อหน้างานมันสิค่ำก่อนสิได้กลับมาไล่สดขายขนมอีกเด้บัดนี้เอาขนมมานำได้ไปบ้านแม่ปาริตาก่อนไปลงหนองป่าไปบ่ไปบ้านแหนะบ่ไปบ้านแหปะ
บ้านแถบอะไร
บ้านแม่ปาริตาเนี่ยน้องมาไงเลยเด้ไปห้วยไปไปไปนี่รถข่อยจอดอยู่นี่
ไปไหวไปบ้าน
ไปไปไปสิไปบ้านแหน้ำ
นี่
กะสิมีอยู่ดอกบ้านแม่เราเราเตรียมไว้ถ่ายอยู่เดี๋ยวนี้ไปไปสิไปน้ำขึ้นกระบะท้ายไปเลยนี่บ่ไกลดอกประมาณเก้าโล
เติมครับเติมกลับมาถึงไง
ใช่บ่ว่าเกินมันเนี่ย
จะกลับมาถึงหรอกอะไรหรอก
ไปประเทศกระปุ่นไว้ให้สองหมอกับกระปุ่นเสียขนมานำไปบ้านแหไปบ้านแห
ของเขาเนี่ยแต่ถึงหลอกคนนี้ของเขาเนี่ย
ข้านานี่แม่นบ่
ระยะทางเจ้านี่หรอก
โอ้ไปข้าวเดียว
ของผมหลอกโก้เนี่ย
ไปบ้านแหละกะมา <laughs> ไปกระปุ่นนะแม่แล้วไปกระปุ่นไปท่าไปพี่รถจอดอยู่พี่ข้ามกำแพงพี่ใส่ละแหสีแหไปเอื้อนออกกลับมาก่อนจังสิมาให้ขนมคือว่ามีปลานิ่นมีปลานิ่นเพิ่นเอามาให้แล้วคือว่าซั่นเด้ใส่ละแม่ครัวโอ้ปลานิ่นได้แล้วบ่ว่าสิไปแม่เราเฮ็ดข้าวปุ้นให้สองหม้อบักใหญ่บ่น่ะเราเฮ็ดแล้วสิไปยกเอาอยู่เฮือนเราแม่ปริตา
ต้มต้มยำ
เนาะ
อันนี้ต้มยำ
โอ้อันนี้ปลานิ่นเจ้าภาพเพิ่นเอามาให้ของแม่นั่น
ห้าสิบโล
ของแม่ปริตาน่ะให้ไปบ้านแหเอาจักสิได้บ่ได้แต่ว่ากันรุ่นเนาะแต่ว่าข้าวปุ้นเพิ่นเฮ็ดไปแล้วสองหม้อบักใหญ่
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวสิยกมานี่ล่ะพอดีทีมงานคนไว้ว่าสิไปนำว่าซั่น
ไก่บ่
ประมาณแปดเก้าโลคันสิฟ้าวไปฟ้าวมาล่ะอย่ามันคำ
ทีมคนไว้หมู่ใดไป
จะแล้วนี่เด้อันทีมงานอันเออทีมงานลำโพงเด้ทำแหละพระเอกออกสีแหบนี่ตัวโอ้ยก็มีแต่ตัวใหญ่ๆแต่ปลานิ่นเขาเจ้าเลี้ยงดีไปทางนี่ไปผู้ใดไปนำแน่ไปมันสิคำสิฟ้าวกลับมา
ถามมาเยี่ยนไปเขาบอกโอ้ยต่อไป
แม่เราว่าเฮ็ดกระปุ่นไปทาแล้วไปยกเอาแล้ววะอ๋อคือเกินขนาดไปตะมวนขนาดไปน้องเอ้ยเตึงตึงตึงอยู่ข้าเจ้าสีแห่พระเวทได้บัด บรรยากาศในงานนะครับวันนี้นะครับอำเภอท่าบ่อหนองคาย ไปไปผู้ใดเสี้ยนแหนั่น ไปบ้านแห ไปบ้านแห ไปบ้านแห
โอ้ตอนนี้ล่ะ ไม่นอนเหมือนกัน
ว่าเอาเอาเอาสันเดี๋ยวพาทีมงานไปก่อนเอาบอกว่าไหม ก็ไปทำไงเถอะลูกพี่ ไปห่วย
ฮะ
ไป
เว้ยเวทีของท่านเลยเรื่องไหม
บ่ทันแล้วก็แล้ววัดแล้ว
ว่าหนา
เอาโอเคสัน
ครับครับ
โอเคครับแม่ปริตาครับอันมาไล่กันยกเลิกแล้วแม่เด้อของบอกออกเด้อมันบ่ไปแล้วล่ะมาไล่ของบอกออกยกเลิกแล้วแม่เด้อมันบ่ไปแล้ว
ว่ามันท่านนี่ได้แล้วเขาว่าให้
เอ อ พ่นซุ่มน่ะก็สิไป
ครับ
หำลงหำแหล่ก็สิไปเขาว่าเหลือแต่ดึงขั้นหนาอย่างเดียวเขาว่า
แม่นอยู่ทุ่มลำพ่วงกับเจ้าแล้วนั่น
เขาเจ้าแล้วบ่แล้วลำโพงอ่ะ
ครับ
<laughs> แม่ปริตาอันมาไล่บอกออกยกเลิกแล้วแม่เด้ออันบ่ไปน้ำแล้ว
ครับเพิ่นให้คือเก่า
บ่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 พี่ดอก บ่ไปเป็นวะ
ครับครับเดี๋ยว
เออ
แล้วกัน
คันบ่ไปก็สิไปได้บาทเลย เอา โอเคออกบ่ไปแล้ว แล้วไปกับทีมงานตู้ก็ได้ แม่เพิ่นโทเขียวเพิ่นอยากให้ไปก็เลยว่าสิไปก่อนบัดนี้เอา โอเค ไป บ่ไปบ่ทำไม โอเคครับเอาเฉพาะคนที่ว่าง พอดีเราไปเล่นน้ำอาบน้ำน้ำปะ มาเด้อมาเด้อไปแล้วเด้อ มันสิคำมันสิคำ พี่รถคอยจอดข้างกำแพงครับพี่ แล้วสิเมียนของให้ก่อน เอาโอเคพี่น้องไปก่อนบ้านนี่ไปบ้านแม่ก่อน แล้วที่โทรหาเพิ่นก่อนบ้านนี่โอเคเดี๋ยวเจอกันบ้านแม่ครับ